สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร จัดเวทีแบบมีส่วนร่วมทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัด ปีงบประมาณ 2564 ซึ่งในการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดดำเนินการตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 มาตรา 33 ในวงเล็บ 4 ที่สภาเกษตรกรจังหวัด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจัดทำตั้งแต่การจัดเก็บข้อมูลด้านการเกษตร ข้อมูลสาระสำคัญตามแผนแม่บท เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมมาตรา 41 การประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูล จัดเวทีระดมความเห็นเกษตรกร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาการเกษตรของจังหวัด รวมทั้งจำแนกข้อมูลที่ได้จากแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัด ได้แก่ สรุปทิศทางการพัฒนาจากแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัด เพื่อนำไปเชื่อมโยง จัดทำเป็นแผนแม่บทต่อไป สรุปสาระสำคัญตามแผนแม่บทมาตรา 41 ที่ได้จากการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดอย่างน้อย 5 เรื่อง และข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร ส่งให้สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติประมวลข้อมูล เตรียมสนับสนุนการจัดทำแผนแม่บท เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมระดับชาติต่อไป รวบรวมข้อมูลปัญหาความต้องการของเกษตรกร จัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัด ข้อเสนอเชิงนโยบาย และโครงการกิจกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเกษตร เช่น การพัฒนาแหล่งน้ำ การปรับปรุงบำรุงดิน การลดต้นทุน การยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐาน การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า พัฒนาบรรจุภัณฑ์ การตลาด รวมทั้งการปรับเปลี่ยนจากการทำการเกษตรที่เคยทำอยู่เดิม ไปทำเกษตรรูปแบบที่แตกต่างเพื่อประโยชน์แก่เกษตรกร